เต๋า สมชายเคลื่อนไหวหลังเห็นคลิปน้องสุขใจตอบเพื่อนทำไมเลิกนัท มีเรีย ก่อนหน้านี้ทางด้านนัท มีเรียนั้นก็ได้มาออกมาโพสต์คลิปสุดประทับใจหลังได้เจอน้องสุขใจ ลูกชายของเต๋า สมชายและยุ้ยอัฐมาศ โดยทางด้านน้องสุขใจนั้นก็ได้เล่าให้นัท มีเรียฟังว่า เพื่อนที่โรงเรียนถามถึงนัท มีเรีย เต๋า สมชายทำไมเลิกกัน โดยน้องสุขใจนั้นก็ได้เล่าว่า พี่นัทครับวันนี้ผมไปโรงเรียน เพื่อนที่โรงเรียนถามผมว่า You ทำไมพ่อ You ถึงเลิกกับแฟนเก่า ผมเลยตอบไปว่าให้ไปฟังเพลงรักไม่ช่วยอะไร เดี๋ยวก็รู้หมดเลย ซึ่งด้านนัท มีเรียนั้นก็กอดน้องสุขใจ พร้อมทั้งถามว่าจริงหรอ แล้วฟังรู้เรื่องไหม น้องสุขใจนั้นก็ตอบกลับมาว่ารู้เรื่องครับ และล่าสุดทางด้านเต๋า สมชายนั้นก็ได้เคลื่อนไหวหลังเห็นคลิปของน้องสุขใจนั้นตอบเพื่อนทำไมเลิกนัท มีเรีย โดยทางด้านเต๋า สมชายนั้นได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ลูกเต๋ามันร้ายจริงๆ ไอหมูอ้วน แจ็คหัวโจก เรียกได้ว่าน้องสุขใจเนี่ยเขาน่าเอ็นดูจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ